ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Keeway ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ล่าสุดนั่นก็คือ Versilia หนึ่งห้าศูนย์ พรีเมียมสกูตเตอร์คลาสสิกที่มีราคาย่อมเยาให้ความคุ้มค่าคุ้มราคาและทุกคนสามารถจับต้องได้ในรูปแบบของอิตาเลียนดีไซน์เปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาพร้อมกับสโลแกนที่ว่า New Icon of Style สนุกทุกความท้าทาย เป็นใครก็มันได้ พิธีการแถลงข่าวเริ่มขึ้นด้วยการเชิญ คุณธนชาติธนาดำรงศักดิ์ กรรมการผู้จัดการบริษัท เอ็ม ไบค์ มอเตอร์เซล จำกัด ได้ออกมากล่าวแนะนำถึงตัวรถ Versilia หนึ่งห้าศูนย์ ว่ามีจุดเด่นอะไรกันบ้าง โดยในปีนี้เป็นก้าวย่างครั้งสำคัญของ Keeway ในการเข้าสู่ปีที่ สิบเอ็ด ได้มีการปรับเปลี่ยนนโยบายตามบริษัทแม่ ด้วยการผนึกกำลังกับ Benelli นับจากนี้ไป Keeway และ Benelli จะใช้โชว์รูมเดียวกัน ให้บริการและการขายที่เดียวกัน ซึ่งที่ผ่านมา Benelli มีโชว์รูมทั้งหมด ยี่สิบห้า แห่งทั่วประเทศไทย ทำให้การบริหารงานขายและการรับบริการหลังการขายเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ซึ่งการเปิดตัว Versilia หนึ่งห้าศูนย์ ในคราวนี้ จะสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าว่าจะได้รับการบริการเช่นเดียวกับ Benelli มี สอง แบบให้เลือกครับก็คือ Versilia หนึ่งห้าศูนย์ Standard เปิดราคาอยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท มีสีแดงให้เลือกเพียงสีเดียว แบบที่สองก็คือ Versilia หนึ่งห้าศูนย์ Special Keyless เปิดราคาอยู่ที่ หกหมื่นสามพันห้าร้อย บาท มีสองสีให้เลือกครับก็คือสีขาวเมทัลลิกเบาะน้ำตาล และสีเทาเบาะแดง โดยผู้ที่จับจอง สามร้อย คันแรก รับพรีเมียมเซ็ตพร้อมหมวกกันน็อกแบบเปิดคางของ Versilia หนึ่งห้าศูนย์ Keeway รับประกันเครื่องยนต์ สาม ปีหรือ สามหมื่น กิโลเมตร ที่ผ่านมามักจะมีคุณผู้ชมสอบถามเรื่องของการให้บริการหลังการขาย เรื่องของอะไหล่ที่รอนาน จากการสอบถามผู้บริหารของ Keeway ยืนยันครับว่าปัจจุบันนี้หรือในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา มีการปรับปรุงเรื่องของการบริหารงานขาย และบริการหลังการขายที่รวดเร็ว ไม่ต้องรอนานอีกต่อไป มีอะไหล่รองรับทั้งคัน ใครที่เป็นห่วงและกังวลเรื่องของอะไหล่ก็หมดห่วงได้เลยครับ และในช่วงนี้เราจะมาฟังการสัมภาษณ์คุณธนชาติ ธนาดำรงศักดิ์ กรรมการผู้จัดการบริษัท เอ็ม ไบค์ มอเตอร์เซล จำกัด ให้สัมภาษณ์ไว้อย่างไร ลองฟังกันดูครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่งานเปิดตัว Grand Opening Celebration Keeway Versilia หนึ่งห้าศูนย์ Scooter Automatic Classic นะครับ ใน segment หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ ปีนี้ Keeway ส่งสินค้าผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ Versilia หนึ่งร้อยห้าสิบ ลงตลาด สอง รุ่นพร้อมกันนะครับ รุ่นแรก Versilia หนึ่งร้อยห้าสิบ Standard นะครับ มากับสี Two Tone นะครับ เป็น Corsa Red ตัดกับ Snowy White นะครับ ซึ่งตัวนี้เราเปิดราคาที่ หกหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ และก็รุ่น Special Keyless นะครับ ซึ่งมี สอง สีให้เลือก จะเป็นสี Lava Green Lava Gray นะครับ และก็สี Super White นะครับ สองตัวนี้เราสนนราคาอยู่ที่ หกหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ และพิเศษสำหรับ สามร้อย คันแรกของประเทศไทยนะครับ เราเตรียม Special Gift Set สุด Exclusive เอาไว้ให้สำหรับ biker ชาวไทยนะครับ และปีนี้นอกเหนือจากตัวผลิตภัณฑ์ของ Keeway แล้วนะครับ มาตรฐานในการรองรับ service และบริการนะครับ เราจะเดินนโยบายตาม Keeway Global โดย Keeway ประเทศไทยจะดัน line up สินค้าทั้งหมดของ Keeway เข้าสู่โชว์รูมของ Benelli Servicio ทั้ง ยี่สิบห้า สาขาทั่วประเทศไทยนะครับ และเดินหน้าในการเปิด Keeway Station สาม เอส นะครับ เพิ่มใน Area ที่ยังครอบคลุมไปไม่ถึงนะครับ เราก็หวังว่าจะได้รับการตอบรับนะครับจาก user ชาวไทยนะครับ หวังว่า biker ชาวไทยจะให้การตอบรับรุ่นรถรุ่นนี้เป็นอย่างดีนะครับ ขอบคุณมากครับ
ในช่วงหลายปีที่ผ่านมามักจะมีคุณผู้ชมสอบถามครับว่า Keeway นั้นเป็นแบรนด์มอเตอร์ไซค์จากจีนใช่หรือไม่คำตอบก็คือใช่ครับรถมอเตอร์ไซค์ของจีนนั้นมีมากกว่า หนึ่งร้อย ยี่ห้อมีคุณภาพหลายเกรดหลายราคาแบรนด์ที่มีชื่อเสียงมีคุณภาพเกรด A ประมาณการว่ามากกว่า ยี่สิบ ยี่ห้อและ Keeway ก็เป็นหนึ่งในนั้นครับความยิ่งใหญ่ของบริษัทแม่ก็คือเฉียนเจียงสามารถเข้าไปเทคโอเวอร์ Benelli ของอิตาลีมาอยู่ในเครือและมีการผลิตจากจีนส่งไปขายทั่วโลกได้อย่างมีคุณภาพในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา Benelli ที อาร์ เค ห้าศูนย์สอง คือบิ๊กไบค์ที่มียอดขายสูงสุดในยุโรปการันตีได้ถึงคุณภาพและโรงงานผลิตที่มาจากจีนเช่นเดียวกับ Keeway ครับปัจจุบันนี้ต้องถือว่า Keeway อยู่ในคลาส A หรือว่าเกรด A ของจีน Versilia หนึ่งห้าศูนย์ คันนี้ถูกออกแบบโดยมัสซิโม ทาทารินีซึ่งเป็นพี่ชายของอเลสซานโด ทาทารินีที่ออกแบบมอเตอร์ไซค์ซูซูกิซาลูโตะหนึ่งสองห้านับเป็นครอบครัวดีไซเนอร์อย่างแท้จริงซึ่งทาง Keeway ให้ความสำคัญเป็นอย่างมากกับการออกแบบมันต้องมีกลิ่นอายของความเป็นอิตาเลียนดีไซน์ซึ่งเห็นได้ชัดเจนนะครับว่ามันแตกต่างจากมอเตอร์ไซค์จีนทั่วๆไปนับเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมอย่างยิ่งกับการที่ Keeway ได้เปิดตัว Versilia หนึ่งห้าศูนย์ ออกมาในคราวนี้เพราะว่าตลาดมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์คลาสสิกในเมืองไทยกำลังเติบโตเป็นอย่างมากโดยพรีเมียมสกูตเตอร์คลาสสิกเวสป้าขั้นต่ำสุดในคลาสหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ก็ เก้าหมื่น บาท ถ้าคลาสหนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี เริ่มต้นที่ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาท ไปจนถึง หนึ่งแส สามหมื่นสามพันสี่ร้อย บาท ซึ่งคนส่วนใหญ่นั้นเอื้อมราคาไม่ถึงครับ ดังนั้นตำแหน่งของราคา Versilia หนึ่งห้าศูนย์ ในคราวนี้ที่วางไว้ หกหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท และรุ่น Special Keyless หกหมื่นสามพันห้าร้อย บาท กับเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี เห็นชัดเจนว่าถูกกว่าเวสป้าครึ่งต่อครึ่ง พื้นฐานเครื่องยนต์เป็นแบบสูบเดียว สี่ จังหวะ Single Overhead Camshaft ระบายความร้อนด้วยอากาศ ปริมาตรจริงอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดหก ซีซี ให้พลังสูงสุด เก้าจุดเจ็ดแปด แรงม้า ที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สิบจุดห้า นิวตันเมตร ที่ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาที จ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีด ผ่านมาตรฐานยูโร ไฟว์ ชุดไฟ แอล อี ดี รอบคัน โดยเฉพาะไฟ ดี อาร์ แอล Daytime Running Light ให้ความสวยงามเป็นอย่างมาก จุดเด่นที่ผมชื่นชอบเป็นการส่วนตัวก็คือ เรื่องของกุญแจแบบ Keyless ที่มีกุญแจสำรองเอาไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉิน ถ้ากุญแจรีโมทแบตหมด หรือกุญแจรีโมทหาย เราสามารถใช้กุญแจสำรอง เสียบที่รูกุญแจแบบสวิตช์เตาแก๊สได้ทันที ให้ความสะดวกสบายในการใช้งานเป็นอย่างยิ่ง กล่องเก็บของใต้เบาะนั่งความจุ ยี่สิบสาม ลิตร เก็บหมวกกันน็อกเต็มใบได้หนึ่งใบ ดิสเบรกหน้าแบบสองลูกสูบขนาดจาน หนึ่งร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตร ดรัมเบรกหลัง หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ยางหน้าหลังเท่ากันครับ หนึ่งสองศูนย์ทับเจ็ดสิบ วงล้อแม็ก สิบสอง นิ้ว ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ Keeway ประกาศบุกอย่างเต็มตัว นอกจากการเปิดตัว Versilia หนึ่งห้าศูนย์ ไปแล้ว ยังมีแผนเปิดรถใหม่อีก สอง รุ่น คนละรูปแบบคนละสไตล์ ซึ่งการที่ Benelli และ Keeway จับมือร่วมกันในการใช้โชว์รูมเดียวกัน ให้บริการหลังการขายเหมือนกัน และมีสินค้ารถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆ มาเติมเต็มให้แก่กันและกัน จะทำให้ทั้งสองแบรนด์นั้นสามารถทำตลาดได้ง่ายขึ้น และประสบความสำเร็จเร็วขึ้น เรื่องราวของ Keeway และ Benelli จะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ